ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ผานางคอยนะครับ ผานางคอยเนี่ยวันนี้ผมเมื่อคืนผมอยู่ไอ้ผากิ่วลม อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละผมก็เดินเข้ามาที่ ผานางคอยนะครับตรงนี้เพราะว่าทราบว่าตรงนี้มีประวัติมีตำนานของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ ไม่ค่อยสมหวังกับความรักสักเท่าไหร่ นะครับตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นหน้าผาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมีคู่รักคู่หนึ่งเนี่ยเขาคบหาดูใจกันอยู่ รักกันชอบพอกัน ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีงานมีการทำ ไม่มีงานไม่ได้ทำอะไรก็ดูสภาพแวดล้อมรอบๆนะครับเนี่ย เมื่อเกือบ100 ปีแล้วมั้ง จะมีงานทำอะไรไม่มีงานทำ ก็วันนี้ผู้หญิงไปหาผู้ชายที่ฝ่ายไปหาฝ่ายชายที่บ้าน ฝ่ายชายที่บ้านฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงอย่างเนี้ยเอ้ยอย่าเอาเลย งานการก็ไม่มีทำ วันๆเนี่ยหาของป่ากินเขาผู้หญิงเขาก็หาของป่ากินนะเขาเป็นคนแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็ทำอยู่แค่นั้น ก็ไม่มีงานทำ ก็เลยโดนฝ่ายบ้านฝ่ายชายนี่ไล่ออกมา ทีนี้ผู้ชายก็ยังรักผู้หญิงอยู่ ก็เลยให้เธอไปหาที่อยู่กันดีกว่า ก็ขึ้นมาบนหน้าผาเนี่ยครับหาที่อยู่กัน สองคนนี่ขึ้นมาแล้วก็ ดูแล้วก็มันก็ไม่ได้มีความสะดวกสบายอะไรอะเนาะ ผู้หญิงขึ้นมาหิวน้ำไปหาน้ำให้เขากินหน่อย ผู้ชายก็ว่าได้ก็เลยไปหาไปบ่อน้ำเดินไปบ่อน้ำจะไปตักน้ำให้ผู้หญิงกิน แต่ระยะทางเนี่ยมันไปก็ประมาณ500-600 เมตร ซึ่งไปก็ใช้เวลานานนะกว่าจะกลับมา เห็นผู้หญิงก็นั่งรออยู่ ผู้ชายไม่มาสักทีก็นั่งรอแล้วรออีก คิดว่าผู้ชายเนี่ยไม่มาแล้วเพราะเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือโทรติดต่ออะไรเลยกันไม่ได้ ผู้หญิง ผุ้งเฟ้อคิดไปเองว่าผู้ชายไม่มาแล้วหนีไปแล้วหนีกลับบ้านไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจคิดสั้นผูกคอตาย นี่ฮะอยู่แถวต้นไม้ใกล้ๆนี่แหละมั้งครับ ผูกคอตาย นะฮะ พอผู้ชายกลับมาถึงเนี่ยเอาน้ำให้ผู้หญิงกินเห็นผู้หญิงผูกคอตายเท่านั้นแหละตกใจช็อกเลย เฮ้ยเมียเพิ่งผูกคอตายแล้ว ก็เลยไม่รู้ทำยังไงนั่งร้องห่มร้องไห้ผูกคอตายตามผู้หญิงไป เนี่ยครับ ประวัติของผาแห่งนี้ครับก็เลยเรียกว่าผานางคอย คอยผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาถึงก็เนี่ยอย่างที่เล่าครับ ความรักมันก็เป็นแบบนี้ครับตรงนี้เป็นประวัติที่น่าเศร้ามากเลย ถ้าเกิดเรารออีกสักพักนึงอะรออีกสักหน่อยนึงอะมันแค่500-600 เมตรอะ ผู้ชายอาจมาแล้วก็อาจมาสร้างบ้านทำอะไรอยู่กินกันตรงนี้จนมีความสุขไปเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่เราคบกันเนี่ยบางทีก็ต้องใช้เวลานะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณสองคนเนี่ยมันรักกันจริงไหม รักกันมากแค่ไหน นะการที่เราจะรอคอยกันได้สักคนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะครับ วันนี้แถมให้นะครับ เรื่องของการเลือกคู่ครองครับ หากคุณคิดจะมีใครสักคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนเลยนะครับ เมื่อมีคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วเนี่ยชีวิตมันดีกว่า เมื่อตอนอยู่คนเดียวหรือเปล่า คนที่คุณเลือกเปิดใจพูดคุยแชร์ความรู้สึกความคิดร่วมกันเนี่ย เขาคือคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจใช่ไหมครับ คุณได้เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า เป็นธรรมชาติไหมและมีความสุขได้ไหมสร้างความสุขขึ้นมาได้ไหม พวกนี้คือคำถามที่คุณจะต้องตอบให้ได้ก่อนการเลือกคู่ครองนะครับ หรือกลับกันยังรู้สึกอึดอัดเว้ยเวลาอยู่ด้วยกัน เป็นต้องทำต้องแบบปั้นหน้าต้องอยู่ในต้องทำตัวที่มันไม่ใช่ตัวเองตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าอยู่คนเดียวดีกว่าวะ การที่เราเลือกคู่ครองดีๆมันเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องมีความจริงใจกัน ส่งเสริมกันทำให้มันเป็นคนทำให้มันดีขึ้นนะครับเติบโตไปพร้อมๆกัน แต่หากคบใครแล้วรู้สึกสิ้นหวังในชีวิตรู้สึกไร้ค่าลงไปเรื่อยๆ อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกเหงา คบกันแล้วรู้สึกเหนื่อย มันก็คงถึงเวลาที่คุณจะต้อง ไปตั้งคำถามกับตัวเองว่าไอ้คนคนนี้ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตกูเนี่ย มาอยู่เพื่ออะไรวะ การทนอยู่กับคนที่มันไม่ใช่พยายามแค่ไหนมันก็ไม่ไหวครับ ต้องฝืนต้องทนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆอยู่แล้ว ความรักมันคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองเว้ย เห็นคุณค่าของคนที่เรารักไปพร้อมๆกัน ใส่ใจกันให้เกียรติกันเป็นสิ่งที่มันสำคัญ นะครับอย่ากลัวการอยู่คนเดียวเลยครับเพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะมีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวบ้าง แต่ถ้าคุณเลือกคนที่มันไม่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณก็ต้องรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวอยู่ดีหรือเปล่าวะมันมีคำตอบที่มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกคนที่ใช่เนี่ยมันจะใช่ในทุกช่วงจังหวะชีวิตเราเลย การเลือกคู่ครองเนี่ย ต้องเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้เรารู้จักความสุขที่แท้จริง อยู่ข้างกันในเวลาที่ทุกข์ นะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่คู่ควรจริงๆครับ ลองเลือกดูครับ